รีวิวก่อนส่งมอบนะครับ BMW 318i นะครับ คันนี้ผมไม่ได้เก็บงานอะไรให้นะครับ เดิมๆมาอย่างนั้นก็ มาอย่างนั้นก็มาอย่างนั้นเลยนะฮะ เตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับ เตรียมส่งคืนนี้เลย คันนี้ผมล้างให้อย่างเดียวนะครับ เช็คลมยาง เช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะครับ มันโอเคก็ สมบูรณ์แล้วฮะ ลมยาง 32 ทั้ง4ล้อนะครับ สีคันนี้เขาทำมาใหม่นะครับ รถเจ้าของร้านทอง ยางปี 19 นะครับ ยางหลังปี 2021 นะครับ ภายในก็ เดิมๆเลย รถมือเดียว เจ้าของร้านทองใช้ เบาะหนังนะครับ เจ้าของเขาดึงเบาะหุ้มออกนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ขาดนิดนึง ตัวนี้นะครับ ถ้า ลูกค้าไปใช้ก็แนะนำให้หาตัวหุ้มมาใส่ ไม่กี่ร้อยบาทครับ เบาะเบิกปรับได้หมดนะครับ กระจกทั้ง4ด้านปรับได้ครบนะครับ คันนี้ เจ้าของว่าจะขอไอ้ตัว แบตเตอรี่เพราะแกเพิ่งซื้อมาได้5วันนะแบตเตอรี่ใหม่เลย5วัน ยางอะไหล่ก็ดีๆอยู่นะครับ มายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาอะไรออกนะครับ ให้ลูกค้าไปใช้ยาวๆ เก็บงานก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะครับ มายังไงก็ ไปอย่างนั้นเลยนะครับ ความโก้ความหรูของ BMW ก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขาดนะฮะ ขาดหน่อยนะครับรถมันก็20กว่าปีแล้ว เอาไปเย็บหน่อยนะครับ เนี่ย เย็บได้ นะครับ เย็บได้แต่ผมไม่ได้เก็บงานให้นะครับ เย็บไม่กี่ตังค์นะครับ50 บาท100เท่านั้นเองนะครับ เนี่ย จริงๆเอากาวมาติดก็อยู่นะเนี่ยฮะ ผมไม่ทำอะไรให้นะครับ ตรงนี้ผมดึงอีกคันหนึ่งมาใส่นะครับ ใส่ให้มันสวยงาม เท่านั้นเองนะครับ เวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้ก็ ปกติเบียร์มันก็กดด้านล่างอยู่แล้วนะฮะกดตรงนี้ด้านล่าง ดึงปุ๊บเหยียบเบรกมา เครื่องเสียงอะไรใช้ได้ครบนะครับ ประมาณนี้ เครื่องเงียบนะ ขับดีอยู่ผมใช้งานก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมขับไปหนองคายไปตลาดก็ถือว่าเครื่องมันเล็กนะครับ เครื่องมันเล็ก ใช้งานดีอยู่ นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เครื่องก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังแค่ใส่แห้งๆอยู่ รถคนแก่ครับเขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะ เขามาเทิร์นรถเบนซ์ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็มาจากโรงงานเลย รถไม่ได้ชนแน่นอน สติ๊กเกอร์ของหมอชลักยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ จาก BM ไม่มีดันนะครับ ไม่มีดันนะครับ โอเค พวกนี้สติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับเนี่ย เดิมๆเลย โอเค สวัสดีครับ